ไปร่วมยินดีล่าสุดมากับบิวกิ้น
ครับผม
วันนั้นยังไงคนก็รอดู
ยินดีให้กับรักที่สดใส
ไปพร้อมช่อดอกไม้ช่อโต
ไฟหอมทอดดอกไม้ทอดโตครับผม
มีเงินซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีเงินในดอกไม
มีในไหนมีในไหน
้ ในถุงไม่รู้ เออ
แสดงว่าเตรียมไป
อะไรนะฮะ ถุงสีแดงในนั้นมีของประมาณเจ็ดอย่างนะพี่
เอออันนี้พูดจริงหรือเปล่า
จริงเหรออันนี้พูดจริงหรือพูดไปเรื่อย
เขาชอบเลขเจ็ดไง จริงๆ หนูก็เลยตั้งใจว่ารับปริญญาปีนี้ก็ให้สักเจ็ดชิ้นอะไรอย่างงี้ แต่อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแหวนอยู่ในนั้นหรือเปล่ามีคนแซวมีวงมีแหวนเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ อ๋อ แสงไฟจากต้นคริสต์มาส
มันคืออะไร
มีหรือเปล่าพี่ต้องไปถามเขา หนูจำไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน
ถามได้ใช่ไหม
ถามได้ครับผม
แต่เจ็ดอย่างนั้นก็คือเป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้เป็นของประดับอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
ก็เป็นเป็นของใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแบบ accessory ต่างๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ที่เราตั้งใจเลือกให้โดยเฉพาะเลย
ใช่เราตั้งใจเลือกเลยครับผมก็อยากให้มันเป็นแบบเป็นเซตๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาจะใช้หรือเปล่า หนูซื้อให้เขาหลายอย่างแล้วเขาไม่เห็นจะใช้สักอย่างเลย
อันนี้อันนี้คือตัดพ้อตัดพ้อ
ถนอมไว้หรือเปล่า
อะไรนะ
ตัดพ้อหรือ
เสียใจ
เอาน้ำตามา
ไม่แต่วันนี้จะไม่ร้องไห้ไง
แต่ก็คิดว่าน่าจะถูกใจเขาเนาะ
คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะถูกใจเขาครับ
แล้วเรื่องเงินล่ะที่พูดไปเราก็แค่พูดลอยๆหรอพูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหรอ
โอ้พี่เอ่อความรู้สึกที่หนูไม่ให้เขามีมูลค่ามากกว่านั้น
ไม่ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าแอบแอบดูเงินในบัญชีแล้วยังไม่มาหนึ่งล้านอ่ะ
เออ
เดี๋ยวโอนให้เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันเกิดหนูกันเดี๋ยวช่วยทำบุญพร้อมกันอ่า
อ่าอันนี้พูดแล้วนะอันนี้พูดแล้วนะ
เราก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
ได้แน่นอนครับผมเรื่องทำบุญอยากทำบุญอยู่แล้วครับ
โอเค
ได้ร่วมๆกับแฟนๆด้วยกับบิวกิ้นกับทีมด้วยครับผม
อืมก็คือเงินสดอาจจะไปในนามเงินบุญ
เงินบุญเงินบุญทุกคนจะได้แบบว่า เกิดมาเจอกันชาติหน้า
ทำบุญร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ทำบุญ ตับหลอดร้อนขันครับผม
ก็คือจะไม่แยกกันเลยชาตินี้ชาติหน้าเนาะ
แล้วแต่เขาเหมือนกัน
อ่าอ่ะ
ชนะหนูอาจจะเกิดเป็นนก
โอ๊ย
ไอ้
ไปสิลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เราไว้ก่อน
อันพี่พี่ขอถามเรื่องล่าสุดที่เอ่อเหมือนช่างแต่งหน้าเรามาที่ออกมาพูดแบบว่าเราเหมือนโดนซาแซงตามหรือสักอย่าง
ไม่ปกติหนูไม่แต่งหน้า
อ๋อนี่หน้าสด
อันนี้หน้าสด
โอ๊ยตายแล้วพ่อคุณ
อันนี้เป็นเสียงแสงไฟที่ช่วยหนูเฉยๆอ๋อไม่ใช่
อะยังไงหลายคนแบบเป็นห่วงขึ้นมาเลยกับเรื่องนี้มันจริงเท็จยังไงคะ
ก็จริงๆก็หลังจากงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีคนตามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากอยากให้สเปซกันมากกว่าครับผมเหมือนว่าเราเราก็มาในเวลาส่วนตัวเราด้วย ถ้าในเวลางานอะไรเงี้ยเราเจอกันเราก็ตั้งพี่อยากจะทักทายอยากเจอทุกคนอยู่แล้วครับผมแต่ว่าในเวลาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบ กินข้าวอย่างเงี้ยพี่สมมติหนูจะ หน้าไม่ได้ละ
อ่า
ก็แบบถ่ายถ่ายสวยๆกันดีกว่าถ่ายตามในงานกันดีกว่าครับผม
มันมันเคยมีเอ่อเคสที่มาในระยะที่ไม่ปลอดภัยจนรู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับบางทีก็มาแบบเฝ้าที่รถอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หลบอยู่แบบหลังแบบหลังเสาอะไรเงี้ยรอวิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ่อขับรถตามอะไรเงี้ยพี่ก็เคยเจอครับผม
ประชิดตัวเราได้ด้วยเหรอคะแบบขนาด
บางทีก็เจอครับบางที
งไหมคะพอเจออย่างนี้บ่อยๆอย่างเงี้ยเราแบบเอ้ย
กลัวไหม
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ไม่ถึงกับขั้นว่าแบบโอ้กลัวมากอะไรอย่างเงี้ยจนถึงขั้นแบบหวาดระแวงอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามันมันไม่มันมันไม่ปลอดภัยมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเข้ามาคือเขาอาจจะเจตนาคืออะไรจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบเอ้ยรักเรามากอะไรอย่างงี้หรือบางคนอาจจะแบบเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้มีบอกกล่าวตักเตือนกันไปบ้างไหมคะ
ก็จริงๆมีประกาศตลอดนะครับผมผ่านทางโซเชียลมีเดียของ พี พี กฤษฏ์ Entertainment ทางบริษัทก็ได้ประกาศเรื่องนี้อยู่ปะอยู่บ่อยครั้งครับผมแล้วก็ ก็ไปตามดูกันได้ครับรายละเอียดน่าจะมีอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ที่อยากจะแบบว่าอยากจะ บอกบอก
บอกแฟน
จริงๆตามกันหมายความว่าตามกันไปเจอกันที่งานอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมตามได้อยู่แล้ว แล้วก็ทุกๆคนก็พี่อยากเจอทุกๆคนอยู่แล้วครับผมมาร่วม support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเวลาส่วนตัวไม่ใช่แค่กับพีนะครับหมายถึงพี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้าง ต้องการเวลาส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบหน้าไม่แต่งแบบมีสิวที่ปากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่าถ่ายกันเลยพี่
ๆเรียก
แล้วเราแล้วอย่าง
เออ
เรียกอะไร
พีพีมี limit ไหมว่าแบบไหนที่ไม่ได้แล้วต้องดำเนินการกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะดูเคส by เคสไปครับผมมากกว่า
ที่ผ่านมามีมีมีเข้าข่ายหรือยัง
มีถึงขั้นนั้นหรือยังคะ
ยังยังไม่มีถึงขั้นนั้นครับผมยังไม่มีถึงขั้นว่าแบบเอ้ยประชิดตัวมากจนแบบถึงขั้นว่าเราดำเนิน การแจ้งความหรืออะไรอย่างงี้ยังยังไม่มีครับผมแต่อาจจะเป็นการแจ้งความในเคสอื่นๆมากกว่าที่ที่หนูเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปครับ
อย่างหลายคนเจอในห้องน้ำ
ที่ที่เจอนี่เป็นเป็น เป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติพอจะทราบไหมคะ
รวมๆครับรวมๆหลายๆหลายๆคนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบเอ้ยเป็นใครอะไรยังไงมากกว่า
อย่างหลายคนเจอในห้องน้ำเคพีพีเคยเจอไหมคะที่แบบน่ากลัวในห้องน้ำ
ในห้องน้ำพี่อาจจะไม่เคยเจอครับผมแต่ว่าแบบเหมือนแบบ กำลังจะเดินตามเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็หันไปบอกเขาว่าแบบเอ้ย ขอขอขอเพิ่งขอแบบขออนุญาตนะมันมันเป็นเวลาส่วนตัวของเราแล้วก็ขอโทษด้วยแบบเราไม่สะดวกจริงๆให้แบบคุณเดินตามมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็พูดเองครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบว่าเออบอกตักเตือนกันไปแต่อย่าให้ล้ำเส้นกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผมก็ก็อย่าอย่าอย่าให้มากกว่านี้กันดีกว่าครับผมก็ให้ space ซึ่งกันและกันเหมือนเราเหมือนกันแล้วก็ให้ space เขาเหมือนกันครับผม
ก็จะได้สบายใจเนาะ
ใช่เราจะได้มาเจอกันแบบสบายใจอย่างเงี้ยไม่งั้นหนูอาจจะแบบ ใส่ชุดกันกระสุน
อะไรอย่างเราอย่างเราเจอแบบนี้บิวกิ้นเขาเป็นห่วงเราบ้างไหมคะหรือว่าช่วยเราอะไร
บิวกิ้นก็เจอเหมือนกันครับผม
บิวกิ้นก็ขับรถตาม
บิวกิ้นก็บิวกิ้นก็เจอคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละครับผมพี่ว่าหลายๆคนก็เจอประมาณเนี้ยแหละครับผมอยากอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากกว่าว่าแบบเออเราเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมไม่ไม่ใช่ว่าแบบแค่เรื่องของ space เนาะหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในในทุกๆแบบทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีปัญหาครับผม
พีพีมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้คือเป็นผู้สร้างตำนานพีพีพูดไปเรื่อยแฮชแท็กแบบเป็นติดคูร้อยล้านอะไรไปขนาดนั้นแล้วรู้ตัวไหมคะ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
อยากอยากจะแก้ต่างไหมว่าเราเราเป็นคนพูดมีสาระไม่ได้พูดไปเรื่อย
สาระร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พี่พูดเป็นมีแต่ความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นี้เรื่องจริง
เรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่พี่ปิกาจูจะไปตั้งระเบียงบ้านก็คือเป็นเรื่องจริง
ปิกาจู
พอพอพอคนมาพูดมาอะไรอย่างนี้เรามองเป็นเรื่องขำๆนะเพราะทุกคนจะมองเรื่องทุกครั้งที่พีพีมาให้สัมภาษณ์ต้องมีมีมต้องมีเรื่องแบบนี้อะไรอย่าง
อยากให้ทุกคนคลายเครียดมากกว่า เรามาเรามาสัมภาษณ์เรามาเจอกันก็แบบ อยากให้ทุกคน feel good มากกว่าครับผม พูดไปเรื่อยก็ เรื่อยบ้างไม่เรื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย จริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็หันหารกันละกัน
โอเคแต่แต่วันนี้แต่วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่จะเป็นดาวบนต้นคริสต์มาสแล้ว ขอตัวจริงๆ เพราะว่าพี่ต้องขึ้นลิฟต์ละ
อันนี้อันนี้ไปเรื่อยอีกหนึ่งตำนานอีกแล้ว
อีกหนึ่งตำนานอีกแล้วเหรอ
คนก็บอกว่านี่แหละพีพีอะไรที่ตอกย้ำคำว่าคนไทยพูดไปเรื่อย
พี่หวันเจี๊ยบพูดไปเรื่อย
เราซึมซับมา
พี่หวันเจี๊ยบเป็นคนสอน มีอะไรเออเข้าที่ Instagram หวานเจี๊ยบเจี๊ยบครับ คอมเมนต์กันได้
นี่คือไม่ต้องรอมงแล้วตำแหน่งเราเยอะมากเลยนะ
นั่นน่ะสิพี่ ทำไงดีอ่ะเหลืออีกตำแหน่งเนี่ย
จะว่าตำแหน่งอะไร
ปีนี้กี่ตำนานคะ
หลายตำนานแล้วนะปีเนี้ย
ฮะ
หลายตำนานอยู่นะ
ช็อตไมค์เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่บอกว่ามาเพื่อแบบว่าทำใจที่จะเป็นมีมใช่ไหมแบบแฟนๆแคปได้อย่างนี้
เป็นได้ครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้ทุกคน happy มากกว่าครับผม ก็ดูดูกันก็ขำๆ ก็ถือว่า joy ๆ ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอพี่ขออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่บอกว่าพี่จะมีเซอร์ไพรส์ในกลางปีกับปลายปีหน้า
ครับผม
บอกได้ไหมว่ามันอะไรยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้ อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะบอกไม่ได้หรอก ก็เป็นเป็นงานนี่แหละครับผมเป็นงาน งานแสดงแล้วกันครับ ก็เห็นแฟนๆรอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับผมประมาณ กลางปีหน้าก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นงานแสดงในรูปแบบไหนแล้วก็กับใครอ่ะ กับใครอ่ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า ปั่นเองเลยไง ปั่นเองเลย
แท็กใช้ได้จริง
ครับผม